สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะ เดี๋ยววันนี้มาผัดเผ็ดกันค่ะ อันนี้ขาหมูค่ะ ขาหมูไร้กระดูกนี่ซื้อมาอย่างนี้เลย มันจะมีแบบ มีแบบกระดูกและมีแบบไร้กระดูกจ้ะ นี่เขาเลาะกระดูกออกให้แล้ว ค่ะ ก็มาหั่นประมาณนี้ ค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำจ้า นี่แหละ แล้วก็ผักก็จะมีนี่ค่ะ ผัก หอมแล้วก็โหระพา มะเขือพวงค่ะ ผักเรา มี พริกไทยด้วยค่ะ แต่ว่ามันบ่มีค่ะ ก็บ่ใส่ค่ะ ก็มา หั่นนี่ค่ะ หอมหั่น เด็ดโหระพาค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ไปด้วย มีก็เม็ดพริกไทยอ่อนนะจ๊ะ ใส่ไป แต่ว่าแล้วก็ใบ มะกรูดสดหั่น ตั้งกระทะค่ะ ตั้งกระทะ อันนั้นใส่พริกแกงแบบโขลกเองไปหน่อย แล้วก็ในพริกแกงสำเร็จจ้า เพราะว่าถ้าใช้แต่พริกแกงโขลกเดี๋ยวเผ็ดเกินไปจ้ะ เดี๋ยวก็ผัดพริกแกงหน่อยนึง แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่หมูลงไป กระทะร้อนๆ ก็ใส่หมูลงไป ครับ แล้วก็ผัดผัดผัดให้หมูสุกจ้า หมูสุกพอประมาณประมาณนึงค่ะ แล้วเราก็ค่อยจะปรุงกัน ผัดไปค่ะให้หมู สุกประมาณนึง เดี๋ยวเราก็จะมา ปรุงกัน เครื่องปรุงก็จะเป็น อันนี้เดี๋ยวใส่ อันนี้ผิดผิดขั้นตอนไปหน่อยหนึ่งจ้ะ <laughs> ใส่มะเขือพวง ใส่ผักลงไปก่อนเนี่ย มะเขือพวงใบมะกรูดบักแข้งค่ะบักแข้ง แล้วก็มีก็พริกไทยอ่อนอย่างนี้ค่ะ ลงไป บ่มีก็ข้ามไปนะคะ ครับ ไปเรื่อยค่ะแม่ขวัญ เรื่อยจริงๆเราปรุงปรุงหมูก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ผัก แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่ผักแล้วก็ปรุง แม่ขวัญปรุงด้วยรสดี ซีอิ๊วขาว น้ำตาล อันนี้รสดี รสดีน้ำตาล ซีอิ๊วขาว แล้วก็ ซอส หอยนางรม หน่อยนึง ปรุงรสตามชอบจ้ะ ปรุงไปชิมไปก็ได้ค่ะ อันนี้ซอสหอยนางรม นี่ซีอิ๊วขาว แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอใส่ผักใส่โหระพาแล้วก็หอมแล้วก็เสิร์ฟได้จ้ะ เนี่ยชิมค่ะ เนี่ยปรุงไปชิมไปจ้ะ แต่ว่าปรุงรสอ่อนๆหน่อยนึงนะจ๊ะ เพราะว่าเวลาร้อนนี่เฮาชิมแล้วรสเค็มมันจะอ่อนไง แต่แบบสุกแล้วมันจะเค็มขึ้นเองจ้ะ ไอ้เวลามันเย็นเวลาเฮากิน เรียบร้อยครับ ใส่โหระพาใส่หอมเรียบร้อย เสิร์ฟได้ค่ะ ก็มาจะมาชิมกันค่ะ ชิมกัน เสียบ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้ะ